สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านนิชานันท์ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาแกงเหลืองกันนะคะ แกงเหลืองผักดองนะคะ กับกุ้งสดนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็นน้ำนะคะ6ถ้วยนะคะ แล้วก็พริก5ช้อนโต๊ะนะคะ เป็นพริกแกงเหลืองนะคะนี่ค่ะ หอม <laughs> วันนี้ใช้น้ำสต๊อกกุ้งนะคะ น้ำที่ต้มกุ้งนะคะเอามาทำมันอร่อยหวานดีค่ะนะคะ เรายังไม่ปรุงรสนะคะ เราให้เดือดก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่ สูตรเดิมค่ะ สูตรบ้านเรานะคะ เราจะใส่ยอดมะยมนะคะ วันนี้ยอดมะยมไม่ค่อยถึงค่ะ เก็บไม่ถึงค่ะ เอาเป็น3ยอดแล้วกันนะคะ แล้วก็3ยอดพอค่ะ ใบย่านางนะคะ ย่านางก็บ้านเราผักริมรั้วบ้านเรานี่แหละค่ะย่านางค่ะ สวยสดค่ะ5ใบค่ะทำให้น้ำทำไมคะกลมกล่อม น้ำเราจะกลมกล่อมแบบแกงเหลืองนะคะ สูตรบ้านเรานะคะ สูตรบ้านเรา แล้วก็ยอดมะขามยอดมะขามดีมากเลยค่ะพอได้ฝนนะคะ5ยอดนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ทำน้ำให้มันอร่อยอร่อยก่อนนะคะ ยังไม่ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำนี้ไปก่อนค่ะ ให้เดือดสักนิดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะค่อยใส่ค่ะ วันนี้กุ้งนะคะ กุ้งของเราก็มาจากสมุทรปราการนะคะ ปากน้ำค่ะ กุ้งปากน้ำสมุทรปราการนะคะ <laughs> สวยงามค่ะ นี่ค่ะ15ตัวนะคะ15ตัวนะคะ แกะเรียบร้อยแล้วค่ะ สดมากเลยค่ะนะคะ จากนั้นนะคะ เดือดแล้วนะคะนี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวค่อยช้อนนะคะฟอง จากนั้นเราจะใส่นี่ก่อนค่ะ ใส่ ผักดองนะคะ ผักดองอร่อยนะคะ400 กรัมค่ะ ใส่ลงไปก่อน ให้เข้าไป ดูดน้ำนะคะ จะได้แซ่บๆค่ะ นะคะ เดี๋ยวให้เดือดสักพุ่งนึงก่อนนะคะ ให้เดือดสักพุ่งนึง เยอะมากเลยค่ะ400 กรัมนะคะ จากนั้น เราจะให้เขาเดือดนะคะ เดี๋ยวเอาฝามาปิดนิดนึงตะแคงนิดนะคะ จะได้เห็นชัดๆ เอาฝามาปิดนิดนึงนะคะ ช่วยให้เขาเดือดเร็วขึ้นค่ะ ฝาของเราค่ะ ปิดไปเลยค่ะ ช่วยให้เดือดเร็วขึ้น ไม่ยากนะคะ แกงง่ายๆค่ะ พริกแกงส้มก็ไปดูได้เลยนะคะพริกแกงเหลืองเนี่ยค่ะเราทำไว้ให้ดูแล้วนะคะ ไปดูได้เลยค่ะ เตรียมปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วย ส้มมะขามนะคะ น้ำส้มมะขามนะคะ วันนี้เราจะตวงทัพพีเลยค่ะ ผักดองเนี่ยมันก็เปรี้ยวอยู่แล้วนะคะเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องเปรี้ยวมากค่ะ ไม่ต้องเปรี้ยวมากนะคะผักดองเปรี้ยวอยู่แล้วหาช้อนสักหน่อยค่ะเตรียมชิมค่ะเตรียมเอามาชิม หาช้อนก่อนค่ะ เอาละค่ะเดือดแล้วนะคะ ปุดๆก็ใช้ได้แล้วค่ะนี่ค่ะ เดือดแล้วนะคะ หอมไหมคะหอมไปกับเราด้วย ส้มมะขาม3 ช้อนโต๊ะนะคะ ผักคือผักดองเนี่ยมันเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะเราเอา2 ช้อนโต๊ะก่อนเดี๋ยวชิมก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรเพราะว่าผักดองมันเปรี้ยว จากนั้นก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ กุ้ง15 ตัวนะคะ สดใหม่นะคะเอาน้ำใส่ไปด้วยน้ำกุ้ง น้ำปลาค่ะ น้ำปลาสักประมาณ น้ำปลาก็ไอ้แกงส้มต้องกินหยอดนะคะน้ำปลาเอา3 ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ3 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะแล้วก็น้ำตาลนะคะสักช้อนหนึ่ง ชอบเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ น้ำตาลสัก1 ช้อนชาโดยประมาณนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะชอบหวานนำก็หวานนำค่ะคนทำชอบเปรี้ยวค่ะ <laughs> เอาละค่ะให้เดือดอีกสัก2 พุ่งนะคะปิดไว้ก่อนค่ะช่วยให้ก็เดือดเร็วขึ้น อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะเดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ ลองทำดูนะคะ แต่จะให้อร่อยนี่ค่ะพริกเราต้องตำเองค่ะ ถึงจะอร่อยนะคะ เตรียมค่ะเตรียม เสิร์ฟค่ะ เตรียมชิมค่ะชิม เวลาชิมนี่ก็คือต้อง3 รสนะคะแกงส้มเนี่ยมันต้อง3 รส นะคะถึงจะอร่อยค่ะต้องชิมดีนิดนะคะเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ สูตรบ้านเราจะเป็นอย่างนี้ค่ะเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ เดือดแล้วค่ะหอมมาก หอมมาก เห็นไหมคะ กุ้งของเราสวยงาม หอมมาก กุ้งสดก็เป็นอย่างนี้ค่ะเวลาทำแล้วจะเกิดเป็นสีชมพูค่ะ นะคะนี่ค่ะกุ้งเห็นไหมสีชมพูสวยงามค่ะ ผักดองของเราก็โอเคค่ะ สวยงาม นี่ค่ะโชว์กุ้งนะคะ โชว์กุ้งกับโชว์ผักดอง <laughs> เห็นไหมคะ เดี๋ยวเคี่ยวสักนิดนะครับพริกจะได้ซึมแทรกซึมจะได้ชุ่มฉ่ำกับเขาเรียกอะไรผักดองนะคะจะได้เวลาเคี้ยวแล้วมันจะกรอบอร่อยมากเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ <laughs> โชว์ค่ะ ช้อนออกก่อนเดี๋ยวไม่สวย เอาละค่ะชิมนะคะชิมกับเรานะคะ ชิมกับเราได้แล้วค่ะ ผักดองนะคะอร่อยค่ะ เคี้ยวสักสองพุงนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มค่ะอร่อยมากค่ะ แกงนี้ไม่ต้องกินหยอดนะคะ แกงต้องกินหยอดถึงจะอร่อยค่ะอันนี้ก็เป็นของดีค่ะ หัวหอมค่ะ3 หัวนะคะใส่ลงไปเพื่อให้น้ำมันที่มันเข้มข้นนะกินหัวหอมเยอะๆนะคะจะได้ ไม่เป็นหวัดค่ะ แล้วก็พริกค่ะน้ำเราจะได้หอมมี FC ว่าถามใส่ไปทำไม คนทำบ้านเราเนี่ยชอบใส่ไปอย่างเงี้ยมันก็จะหอมค่ะแล้วก็หัวหอมนี่ก็กินได้หมดค่ะกินหัวหอมเยอะๆนะคะดีค่ะเป็นสมุนไพรนะคะดีต่อร่างกายนะคะ เอาละค่ะตอนนี้เราก็เตรียมนะคะเตรียมตักเสิร์ฟนะคะ เตรียมตักเสิร์ฟเดือดแล้วค่ะเดี๋ยวให้เดือดสักสองพุ่งนะคะให้เขาแซ่บๆหน่อย ถึงจะอร่อยค่ะ อร่อยนะคะ ผักเนี่ยที่เราใส่ไปให้น้ำกลมกล่อมมาถ้าเราไม่ต้องการเราก็เอาเก็บทิ้งก็ได้ค่ะ แต่ยอดมะขามอะไรมันก็กินได้นะคะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็เก็บทิ้งค่ะ พอเรากินน้ำค่ะ นะคะ ผักสดๆอร่อยค่ะนะคะผักข้างรั้วนะคะบ้านเราปลูกเองค่ะ ผักง่ายๆเราก็ปลูกเองได้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อเขาค่ะประหยัดค่ะ ทุกอย่างต้องประหยัดหมด <laughs> ประหยัดนะคะ อันนี้ก็กินได้2 วันแล้วค่ะ ใส่บาตรถ้วยหนึ่งนะคะกิน2 มื้อนะคะ เอาละค่ะดับไฟได้แล้วนะคะตอนนี้เราก็จะตักเสิร์ฟค่ะ ตักเสิร์ฟนะคะ ไปกินกันเลยค่ะ ไปกินกับเรานะคะ วันนี้กินกับไข่ทอดนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราใส่ทั้งใบใส่ทั้ง ก้านเลยนะคะ อันนี้ไม่เอาก็เก็บออกค่ะ โชว์กุ้งด้วยค่ะ โชว์กุ้งโชว์พริกค่ะ นะคะ อันไหนเราไม่ต้องการเราก็เก็บออกได้ค่ะ น้ำลายไหลแล้วค่ะ ชิมตามใจปรารถนาเลยนะคะ ท่านชอบรสยังไงท่านก็ชิมตามที่ท่านชอบค่ะ อันนี้ไม่ต้องตามสูตรมากนะคะ เราก็กินตามที่เราชิมอะค่ะ เราว่าอร่อยของเรานะคะ <laughs> อร่อยของเรานะคะ <laughs> ดูกุ้งซะก่อน เห็นไหมเอามาโชว์หน่อยกุ้งตัวสวยๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไปกินด้วยกันค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันนะคะ ครั้งต่อไปค่ะ เดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ดีๆหน่อยมันร้อนค่ะ <laughs> เอาละค่ะ โชว์ค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> สวยงามค่ะ